สัตว์และสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ในปัจจุบันพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานและในยุคสมัยหนึ่งก็มีสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ ปกครองโลกใบนี้ในความเชื่อของผมเนี่ยผมเชื่อว่ามนุษย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกหื่นกาม เฮ้อพี่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนดีใช่ปะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพวก หื่นเงียบหยอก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 มนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยอวัยวะ เท่าไหร่วะ <laughs> มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยจะมีระบบหายใจนั่นก็คือปอดแล้วก็หลอดลมมีระบบย่อยอาหารนั่นก็คือกระเพาะอาหารลำไส้ระบบหมุนเวียนเลือดสีแดงแจ๋เลือดที่ผู้ชายเนี่ยมันจะแบบ ไหลมากองตรงนี้เยอะเส้นเลือดปูดเลยบริเวณต้นขา อย่าคิดกันเยอะการที่เลือดไหลเวียนเนี่ยมันคือระบบหมุนเวียนโลหิตจะมีหัวใจเป็นเหมือนปั๊มเลือดเว้ยแล้วก็จะมีหลอดเลือดเนี่ยที่ให้เลือดเนี่ยไหลไปทั่วร่างกายเพื่อแบบเอาออกซิเจนไปแลกเปลี่ยนกับเซลล์และเลือดก็จะประกอบไปด้วยเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและก็จะมีระบบประสาทซึ่งประกอบไปด้วย spinal cord มีสมองมีเส้นประสาทระบบประสาทนี่มันไม่ใช่แค่สมองเท่านั้นมันแบบอยู่ทั่วร่างกายมันจะนำส่งคำสั่งทำให้ร่างกายเนี่ยปฏิบัติตามคำสั่งเราระบบกล้ามเนื้อระบบโครงกระดูกระบบขับถ่ายไตและกระเพาะปัสสาวะระบบสืบพันธุ์ระบบต่างๆที่ซับซ้อนมากมายเกิดเป็นมนุษย์ แล้วระบบวิญญาณอยู่ตรงไหนวิญญาณอยู่ตรงไหนใครรู้คอมเมนต์มาหรือว่าวิญญาณไม่มีอยู่จริงสิ่งที่เราคิดก็เป็นเพียงแค่ระบบประสาทเมื่อตายไปแล้วก็จบกันเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว โอ้ยเจ็บปวดตายแล้วยังไม่อยากหายไปอยากจะไปต่างโลกครับ ผมอยากไปเก็บเวลเอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทดลองให้ทุกคนดูดีกว่าว่าคนหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถถึกทนได้แค่ไหนอันดับแรกครับผมผมจะสร้างอันนี้เลยเอ่อที่ครอบ ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวต่อมาน้ำผมจะใส่น้ำเข้ามามาดูซิว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถมีชีวิตรอดในน้ำได้สักเท่าไหร่ซึ่งที่ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ไว้สัญญาณชีพซึ่งตอนนี้มนุษย์คนนี้ก็สัญญาณชีพยังปกติอยู่อะไรเนี่ยปอดม้ามหัวใจอะไรยังโอเคอยู่สมองก็ยังทำงานฮัลโหลเป็นไปได้อย่างไรมนุษย์คนนี้ไม่ตายเพียงเพราะน้ำบ้าจริงคือต้องบอกก่อนนะว่าเกมเนี้ยมันมีแบบกลไกมีสารอะไรมากมายเลยผมพูดตรงๆว่าผมก็ยังแบบอาจจะเข้าใจไม่ได้หมดใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์แนะนำผมเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยผมจะอ่านอ่ะทีนี้ลาวามาดูซิว่ามนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะทนลาวาได้แค่ไหนตอนนี้ก็ปล่อยลาวามาแล้วนะก็ดูที่สัญญาณชีพเอ้ยลาวาเข้าคอไปแล้วอ้อ ดูสมองสมองโดนย่อยโอ้ยหลอดลมแบบพังไปแล้วใช่ไหมเป็นหลอดลมใช่ไหมหรือว่าหลอดอาหารมันเชื่อมต่อไปไหนวะด้านหลังเนี่ยโอ้ยโอ้ยดูดูดูตอนนี้สัญญาณชีพเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วแล้วตายไปเรียบร้อยนะโอ้โหมนุษย์อะไรวะเนี่ยทนลาวาไม่ได้เราผิดหวังจริงๆเลยพอลาวาไหม้ปุ๊บมีเถ้ากระดูกด้วย damage indicator เป็นตัวบ่งชี้ damage อะว่าคนนี้โดน damage จากอะไรก็ไอ้นี่โดน damage จากอุณหภูมิเว้ยตายเลยโครงสร้างภายในนี่คือไปหมดเลยทีนี้เดี๋ยวลองใช้กระแสไฟฟ้ากันอันดับแรกเทน้ำลงมาก่อนอ่าให้น้ำเนี่ยไหลเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จากนั้นใช้กระแสไฟฟ้าจิ้มลงมาอ่าไฟฟ้าก็จะแบบเดินทางผ่านน้ำไปละบางทีผมอาจจะใช้คำพูดผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะทุกคนเฮ้ยแล้วดู damage indicator เห็นว่ามีแบบอันนี้กระพริบกระพริบด้วยเป็นเพราะว่าแบบโดนไฟฟ้าไงแต่ว่ามนุษย์คนนี้นี่มันช่างถึกทนเหลือเกินสามารถทนกระแสไฟฟ้าได้เอว่าทำไมแบบซาโตชิที่มาเลี้ยงปิกาจูเนี่ยโดนไฟฟ้าแสนโวลต์แล้วไม่ตายนี่ไงคำตอบทางวิทยาศาสตร์วันนี้ก็เฉลยแล้วเป็นเพราะว่ามนุษย์ทนต่อกระแสไฟฟ้าได้ เมื่อกี้ผมสตรอเบอรี่อย่าเชื่อผมนะมนุษย์โดนไฟฟ้าช็อตก็ตายนะไม่เหมือนในการ์ตูนไม่ใช่เดี๋ยวคนดูแม่งแบบเอามือไปจิ้มปลั๊กไฟผมบอกเลยนะตายห่านได้ไปต่างโลกก่อนผมแน่นอนเวลาที่เล่นเกมแล้วเนี่ยมักจะเปิดกาชาได้แต่เกลือจนตอนนี้ผมเชื่อว่าไตใครหลายๆคนเนี่ยพังไปละมาดูกันดีกว่าว่าคนเราเนี่ยจะทนต่อเกลือทนต่อความเค็มได้แค่ไหนชึบใส่เกลือลงมาตอนนี้ก็จะมีน้ำเกลือแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็จะมีเกลือซึ่งตอนนี้มนุษย์ก็ปกติดีฮัลโหลไม่มี damage อะไรเกิดขึ้นเลย ถ้างั้นใส่เกลือมาในสมอง ใส่เกลือเข้ามาในกระแสเลือดยังปกติดีอยู่บ้าบ้านะสัญญาณชีพต่ำมาก น่าจะใกล้ตายแล้วตายเรียบร้อยโอ้ยโดนเกลือเข้าไปอย่าเปิดกาชาเยอะนะถ้าความเค็มเยอะเกินเนี่ยตายแน่นอน ยูเรเนียมทีนี้ผมจะสอนให้ทุกคนรู้ถึงความเลวร้ายของสารกัมมันตรังสีสารพวกนี้บอกเลยแค่อยู่ใกล้ก็อันตรายแล้วยูเรเนียมคลิกปุ๊บ อ่าเป็นผงเหรอถ้าอยู่ไกลๆไม่เป็นอะไรอะลองเทลงไปสิ เฮ้ยมี damage เกิดขึ้นบ้านะเดี๋ยวขนาดแค่แบบสัมผัสตัวเท่านั้นเองตอนนี้จะมี damage เกิดจากอุณหภูมิแล้วก็ทำไมมีอุณหภูมิอุ้ยอุณหภูมิ ห้าสิบเอ็ดองศามันร้อนด้วยตัวมันเองเหรอมันจะระเบิดเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนผมให้เวลาทุกคนหนีเอ้าเรียบร้อยตายไปแล้วโอ้ยดูดิดูดิดูดิดูดูดูลำไส้คือแบบไปหมดเลยผมไม่ได้ยัดผงอันเนี้ยเข้าตัวนะผมปล่อยแค่อยู่บนหัวเว้ยแล้วคือมันละลายกระเพาะเข้าไปอ่ะมี damage จากความร้อนแล้วก็มี damage จากรังสีมันน่าจะระเบิดได้นะน่าจะใช่ อ่ะอันนี้ผมปล่อยไปไกลๆนะทีนี้ก็เดี๋ยวลองจุดไฟดูปั๊บไม่เห็นจะมีอะไรเลยวะ <laughs> มันไม่ระเบิดอ่ะดูดูดูหน้าโดนไอความร้อนเข้าไปหน้าไหม้เลยมาดูซิว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถทนในหิมะได้นานแค่ไหนปล่อยหิมะลงมา อ๋อหิมะก็จะละลายเป็นน้ำ ไม่มี damage เกิดขึ้นเลยเหรอ เอาจริงดิ ฮัลโหลบ้านะมนุษย์อย่างพวกเราทุกคนสามารถทนต่อความเย็นได้ระดับหนึ่งโอเคทนได้อยู่ไม่ถึงกับตายเว้ยต่อมาลองใช้น้ำกรดดูปึ๊บปล่อยไปแม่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 เกิด damage จากอุณหภูมิความร้อนอุ้ยเหมือนว่ากะโหลกจะละลายโอ้ยสยองอุ้ยสมองไปหมดแล้วโอ้ยระเบิดตูม หน้าเนอร์นี่คือไปหมดเลยแล้วดูหูยลำไส้กระเพาะเลือดนี่คือพุ่งทะลักออกมาเลยเรียบร้อยตายน้ำกรดอันตรายมากกระดงกระดูกนี่คือไม่เหลือซากทีนี้มาลองเผาศพกันดูแดแด แด แดแด แด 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 แดแดแด แด ขณะนี้ทางวัดของเรา ได้ทำการนำศพเข้าเมรุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญญาติโยมทุกท่านขึ้นมาวางดอกไม้ไฟ เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายวัดไหนเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ขอเชิญญาติโยมทุกท่านมากล่าวไว้อาลัยแด่ผู้ที่มีชีวิตอยู่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าหลังจากผู้ที่มีชีวิตอยู่เข้ามาใช้บริการทางวัดของเราคงจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป ลาก่อนจุดไฟ หมับเข้าให้ ขณะนี้เปลวไฟกำลังลุกไหม้ไปยังเถ้าถ่านไม่ว่าจะร่ำรวยมากเพียงใดเมื่อตายไปก็กลายเป็นเถ้าธุลีไม่ว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ จะร่ำรวยเงินทองหรือว่ายากจนสุดท้าย ตอนตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าทางวัดของเรานั้นขอบอกเลยถ้าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่แล้วร่ำรวยเงินทองบอกเลยชีวิตของท่านจะมีความสุขมากกว่าคนจนที่มีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตยากลำบากกว่าคนรวยแน่นอนหากท่านวางดอกไม้จันทร์ภายในหนึ่งนาทีนี้เราขอเสนอโปรโมชั่นคอร์สสอนรวย ถ้าอยากจะรวยวันนี้แล้วก็สมัครคอร์สกับเราสิ มีไวรัสด้วยอย่างพวกไข้หวัดอะไรประมาณนี้มันเป็นพวกไวรัสอยู่แล้วเนาะถ้ามนุษย์โดนไวรัสเข้าไปมาดูซิว่าจะเอาเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย ไม่ใช่ไวรัสไข้หวัดใหญ่เหรอวะเนี่ยไวรัสอะไรเนี่ยเถื่อนไวรัสนี้มาจากต่างดาวหรือเปล่าจะทำให้ทุกสิ่งที่สัมผัสเนี่ยกลายเป็นไวรัสถ้าหากว่าวันหนึ่งน้ำหมดโลก แล้วเหลือแต่น้ำมัน มนุษย์ต้องกินน้ำมันเพื่อดับกระหาย ทุกคนว่าจะรอดหรือเปล่า อ่ะ มาลองดู ปึ๊บ ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันเข้าไปในกระเพาะแล้วนะ ด้านหน้านี้น้ำมันก็จะไหลเข้ามาในกระเพาะ แล้วก็โอ้ก็ยังอยู่รอด ใส่เข้ามาเยอะๆ ปึ๊บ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  ไม่เห็นจะเกิด damage อะไรเลย เกิดอยู่อ่าตายไป หากว่านุชโดนระเบิดจะเกิดอะไรขึ้น ผมให้เวลาทุกคนหนีหนีไป โอ้แรงระเบิดนะทำให้มนุษย์เนี่ยเอ้ายังมีชีวิตรอด แต่ว่าเลือดเนี่ยใกล้จะหมดหลอดและเรียบร้อยตาย ระเบิดอันตรายจริง ทีเนี้ยเดี๋ยวจะมาลองดูว่าถ้าคนเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแบบขาขาดอะไรประมาณเนี้ยจะสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้หรือเปล่า สมมุติว่าหัวขาด <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> มันต้องทดสอบด้วยเหรอวะเนี่ยว่าถ้าหัวขาดแล้วจะตายหรือไม่ตาย มันจะเอาอะไรมารอดล่ะก็จิตสำนึกของพวกเราน่าจะอยู่ที่หัวแหละ ใช่ ตายเลย ขาขาดปุ๊บ รอดไหม ถ้าขาขาดเนี่ยเหมือนว่าจะยังรอดอยู่ ถ้าเกิดว่ารักษาทันแล้วแบบไม่เสียเลือดเยอะนะ ถ้าเกิดว่าคนเราสูญเสียสมอง อ่ะ รอดไหมโอ้ยไม่รอดเลย ไปแล้วหลอด เอช พี เสียสมองคือจบเลย เรียบร้อยตายเลย ถ้างั้นเสีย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 อะไรดี เสียปาก เสียปาก ไม่เป็นไร เสียตา ก็ยังอยู่ได้หรือเปล่า เลือดไหลตายอยู่เพราะว่าเลือดมันไหลตลอดไง ถ้าเสียตูดเนี่ยไม่ถึงตายเว้ย เสีย ไขสันหลังฮะยังรอดอีกเหรอ เออถ้าเป็นเรื่องจริงไม่แน่ใจว่าจะตายหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเสียไขสันหลังไป ถ้าเสียปิกาจูไปก็ยังอยู่รอด เสียปอด โอ้เรียบร้อยสำหรับการทดลองมนุษย์ในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ จริงๆมันมีอาวุธให้ใช้ด้วยนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเก็บเอาไว้เล่นครั้งหน้าแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ